ตอนนี้เรายังอยู่ที่สงขลานะคะ แล้วก็จะขึ้นไปที่เขาตังกวนนี่ค่ะ เออเขามีสถานีลิฟต์เขาตังกวนเทศบาลนครสงขลานะคะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าลิฟต์เขาเป็นยังไง แล้วก็ค่าใช้บริการลิฟต์ขึ้นไปบนเขาตังกวนนี่คนละเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราเดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขาบอกเป็นสถานีลิฟต์ ที่จะขึ้นไปข้างบน ว้าว เดินเข้ามาสวยจังเลยค่ะ แบบที่เขาจัดไว้สวยมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่จำหน่ายตั๋วนะคะ จำหน่ายตั๋วลิฟต์ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กค่าโดยสารคนละ หกสิบ บาทนะคะ ส่วนเด็กที่ส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ค่าโดยสารคนละ สามสิบ บาทนะคะ คนไทยและชาวต่างชาติราคาเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไม่มีแบ่งแยกว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติ คือราคาเดียวทั้งหมดเลย เด็กและผู้ใหญ่ หกสิบ บาท แล้วก็เด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สามสิบ บาทค่ะ เห็นนะคะ ดู อุ้ยเขาจัดไว้สวยจังเลย เห็นนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก ดู ตรงนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่เขาตังกวนนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บัตรได้ตั๋วแล้วนะคะ ตามที่บอกไปแล้วคือผู้ใหญ่หรือเด็กราคาใช้บริการลิฟต์คนละ หกสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติไปค่ะ ตอนนี้ลิฟต์มารอแล้วนะคะ ได้บัตรได้ตั๋วแล้วนะคะ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เช็คตั๋วอยู่ตรงนี้ เนี่ย หลังจากนั้นก็มายืนรอค่ะ รอคิวก่อน เนี่ยผู้โดยสารเพิ่งลงมานะคะ รอให้ผู้โดยสารลงหมดก่อน รอให้ผู้โดยสารลงหมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปค่ะ ขึ้นลิฟต์เลยนะคะ ออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ เออค่ะ เดี๋ยว ก็มี ตรงเนี้ยคนที่จะลงไปนะคะเขาบอกโปรดเข้าคิวที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าลิฟต์ก็จะมีป้ายขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนหวังว่าคงจะได้ต้อนรับท่านอีกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะคะตรงหน้าลิฟต์เรามองออกไป นี่ค่ะก็จะเห็นวิวมองจากมุมสูง ตรงเราอยู่ในหน้าลิฟต์นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะฝั่งด้านโน้นว่าจะเห็นอะไรอีกไปกันค่ะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเชิญนมัสการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หกซุ้มรอบองค์พระธาตุเจดีย์หลวงตามลำดับดังนี้นะคะเดี๋ยวก็มีหกซุ้มนะคะแล้วก็มีป้ายเขียนบอกว่า Welcome to Tangkuan Hilltop นะคะ แล้วก็มีบริการร่มฟรีด้วยนะคะ เอยินดีต้อนรับสู่เขาตังกวนค่ะเราเดินออกมาตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายเขียนบอกว่า วิวเมืองแล้วก็วิวทะเลถ้าชมวิวทะเลไปทางขวามือค่ะถ้าชมวิวเมืองก็ไปทางด้านซ้ายมือนะคะตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายมาก่อนนะคะถ้ามองไปด้านโน้นเราก็จะเห็นวิวทะเลวิวชายหาดนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปทางด้านซ้ายมือไปชมวิวเมืองสงขลากันก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้มีป้ายเขียนยอดเขาตังกวนเมืองสงขลานะคะ เดินมาฝั่งนี้มองลงไปก็จะเห็นวิวเมืองสงขลาค่ะ เห็นนะคะ ด้านล่าง มองลงไปว้าว เห็นเมืองสงขลาแล้วก็มองเห็นฟากโน้นเป็นทะเลด้วยนะคะ เดินไปอีกด้านโน้นกันนะคะว่าเป็นยังไง เดินมาด้านนี้นะคะ ตรงนี้มีป้ายอุ้ยเขาตังกวนนั่งถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีปืนกลนะคะยิงลงไป ฝั่งโน้น มองไปด้านโน้น ก็เป็นวิวทะเลนะคะ ด้านหน้าเราด้านนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเมืองแล้วก็มองข้ามเมืองไปก็จะเป็นทะเลอีกเช่นกันค่ะ นี่ก็คือประวัติและเรื่องราวของพระเจดีย์หลวงนะคะหรือ The Royal Pagoda พระเจดีย์หลวง ค่ะเรื่องราวต่างๆ ตรงนี้คือพระเจดีย์หลวงค่ะ นะคะมองด้านนี้ ฝั่งนี้ก็จะหันหน้าลงที่ทะเลแล้วก็ที่เมืองสงขลาค่ะเขาตังกวนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะเป็นเนินเขาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน ฟุต จากยอดเขาตังกวนนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองสงขลาได้โดยรอบ บนยอดเขาตังกวนเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองสงขลา ซึ่งสร้างในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช เป็นศิลปะสมัยทวาราวดี อยู่บนยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน ฟุต โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้พระราชทานเงินหลวงให้เป็นทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์ และในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุให้มาบรรจุในองค์พระเจดีย์ และในเดือนตุลาคมของทุกๆปี จะมีงานพิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์ และประเพณีตักบาตรเทโวและลากพระของสงขลาค่ะ พระเจดีย์หลวงเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่สำคัญของเขาตังกวน พระเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงระฆัง สันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์โบราณที่มีมานาน แต่ไม่ปรากฏหลักฐานความเป็นมาที่ชัดเจน จนต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินประพาสเมืองสงขลา หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า จึงได้โปรดเกล้าพระราชทานเงินหลวง สามสิบเจ็ด ช่าง ให้เจ้าพระยาวิเชียรคีรี หรือเม่น ทำการบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ให้สูงใหญ่กว่าของเก่า และในครั้งนั้น เจ้าพระยาวิเชียรคีรี หรือเม่น ได้สร้างคฤหาสน์ไว้ที่ฐานพระเจดีย์ และต่อเติมเก๋งที่มุมกำแพงพระเจดีย์หลวง เป็นพระเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองสงขลา จึงมีการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมสารีริกธาตุและเครื่องสักการะบูชาประดิษฐานไว้ณพระเจดีย์หลวง เพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชาของชาวเมืองสงขลาสืบไปค่ะ ประภาคารเป็นอาคารที่สำคัญอย่างหนึ่งของเขาตังกวน สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครั้งพระยาวิเชียรคีรี หรือชม เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลา โดยสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้โปรดให้กรมทหารเรือทำเครื่องหมายประดับประกอบตัวโคม และส่งแบบฐานปูนให้ข้าหลวงออกมาจัดการก่อสร้างประภาคาร ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในบริเวณที่พระยาวิเชียรคีรี หรือชมณสงขลา และพระยาชลยุทธโยธินเป็นผู้เลือกสถานที่ ประภาคารนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ ศาลาพระวิหารแดง จากลานพระเจดีย์หลวงที่มีทางเดินลงบันไดมายังศาลาพระวิหารแดง มีประวัติการก่อสร้างว่าศาลาพระวิหารแดง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างพระพลาที่ประทับนี้ แต่ยังคงสร้างค้างอยู่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสแหลมมาลายูถึงเมืองสงขลา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นนมัสการพระเจดีย์บนยอดเขาตังกวน มีพระราชศรัทธาโปรดเกล้าให้สร้างศาลาพระวิหารจนสำเร็จในเวลาต่อมา แล้วยังทรงพระราชดำริให้สร้างบันไดนาคขึ้นจากพระพลาสำเร็จเรียบร้อยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ วิวสวยหน้าศาลาพระวิหารแดง พระพลาที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หันหน้าพระพลาไปทางด้านเชิงเขาด้านหนึ่งของเขาตังกวน เป็นบริเวณที่วิวเปิดเห็นทิวทัศน์ได้ไกลและสวยงามมาก ภายในศาลาพระวิหารแดง ลักษณะการก่อสร้างภายในเป็นเสามีช่องทางเดินทะลุถึงกันและกัน แต่ละช่องมีขนาดเท่ากันและเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ จะทะลุไปจนถึงด้านหลัง มองจากด้านข้างด้านหนึ่งจะทะลุไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง ช่องทางด้านหน้าและด้านหลัง ช่องทางเดินเข้าออกศาลาพระวิหารแดง คงจะไม่เรียกว่าประตู เพราะไม่มีทั้งบานประตูและบานหน้าต่าง ด้านหลังเป็นทางไปบันไดหน้าขึ้นยอดเขาตังกวน และพระเจดีย์หลวง ช่องด้านหน้าเป็นทางเดินลงไปเชิงเขาทางบันไดค่ะ ลานชมวิวเขาตังกวน จากยอดเขาตังกวนก็จะมองเห็นวิวของเมืองสงขลาได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มีที่นั่งให้นั่งชมวิว ลานชมวิวแห่งนี้มีรูปหลวงปู่ทวดอยู่กลางลาน บนฐานที่ยกสูงขึ้นไป ลานชมวิวหน้าพระเจดีย์หลวงจะมองเห็นตัวเมืองสงขลาได้กว้างไกลมากๆ ทั้งวิวตัวเมืองและทะเลสาบสงขลา รวมทั้งหาดสมิลาด้วยค่ะ เขาตังกวนตั้งอยู่ภายในตัวเมืองสงขลาใกล้กับหาดสมิลาค่ะ การขึ้นไปยังเขาตังกวนทำได้สองทางนะคะ ทางที่หนึ่งก็คือขึ้นลิฟต์ที่สถานีลิฟต์เขาตังกวน ณ บริเวณตัดระหว่างเขาตังกวนและเขาน้อย ค่าบริการผู้ใหญ่และเด็กคนละ หกสิบ บาทนะคะ ถ้าเด็กส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คนละ สามสิบ บาทค่ะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจะในราคาเดียวกันนี้นะคะ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา และในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ จะเปิดตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ ส่วนทางที่สองนะคะ คือการเดินขึ้นบันไดไปนะคะ เดินขึ้นทางบันไดพญานาคจำนวน หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า ขั้น ใครที่อยากซึมซับกับธรรมชาติได้ชมความสวยงามระหว่างทาง และได้สุขภาพดีด้วย ต้องห้ามพลาดการเดินขึ้นเขาทางบันไดพญานาคค่ะ